การป้องกัน ยาเสพติดเนี่ย ถ้าได้เด็กเยาวชน สามารถมาร่วมตั้งแต่ร่วมคิดให้เห็นถึงการปฏิเสธการใช้ยา เสพติดโดยเฉพาะยาบ้าซึ่งเป็น ปัญหาหลักของประเทศไทย แล้วเนี่ยโครงการนี้จะ เราคิดว่าจะได้ผลมากที่สุดเพราะว่าจากการสัมมนาวิชาการนานาชาติ ที่สำนักงานปปส.ได้จัด เมื่อเร็วๆนี้ ตัวแทนขององค์การอนามัยโลกก็บอกแล้วว่า วันนี้ ผู้ใช้ยาเสพติดและไปติดนะ โอกาสที่จะเข้าไปบำบัด ให้ครบ และกลับมาในสภาพเดิมหรือจะมีการบำบัดเนี่ยได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะที่ที่เพราะเราจะเห็นว่าเอ๊ะเวลาบำบัดแล้วไม่หาย หรือกระบวนการต่างๆดังนั้นการ กันไว้ดีกับแก้คือการป้องกันการติดยาเสพติดให้มีภูมิคุ้มกันนะ จำเป็นจะต้องมีการสื่อสาร ที่สามารถ เข้าถึงตัวเด็กและเยาวชนมากขึ้น จึงได้มีโครงการนี้ขึ้นมาซึ่ง ผมคิดว่าในเรื่องการป้องกันถือว่าอาจจะใช้งบประมาณน้อยนิดแต่ว่าเราเห็นกับกลุ่ม ที่เขาเกี่ยวข้องและที่เราต้องการที่จะป้องกันยาเสพติดจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาและวันนี้ก็ จะเป็นการประกวดส่วนใหญ่ก็จะเป็น TikTok นะฮะแล้วก็สื่อที่ ถูกใจและเข้าใจเยาวชนได้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงศึกษาและก็หน่วยงานภาคีต่างๆจะได้นำไปใช้เพราะว่าเราหวังว่าคนกลุ่มนี้คืออนาคตของประเทศ เราจะพัฒนางบกระทรวงศึกษาปีนี้ สามแสนห้าหมื่น ล้านถ้าบวกกับกระทรวงอวไปอีก ห้าแสนกว่าล้านแต่งบก้อนนี้ถ้า เราจะไปพัฒนาถ้าเด็กเราไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วงบนอกจากศูนย์เปล่าและต้องใช้งบประมาณ ไปการรักษายาเสพติดจึงโครงการนี้จึงถือว่าเป็นโครงการที่ มีความสำคัญและก็ตรงตรงกับการแก้ปัญหามากที่สุด โอเคนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลย
อะไรถามก่อนเลย